ทุกคนครับดันให้เต็มที่นะครับเราจะตอบโต้คุณชูวิทย์แล้วไอ้แต่ละตัวที่ออกมาบอกว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับมารับเป็นรองนายกอะไรก็ตาม ข้อมูลเนี้ย ข้อมูลได้จากภายใน
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ทุกคนครับดันให้เต็มที่นะครับเราจะตอบโต้คุณชูวิทย์แล้วไอ้แต่ละตัวที่ออกมาบอกว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับมารับเป็นรองนายกอะไรก็ตาม ข้อมูลเนี้ย ข้อมูลได้จากภายในคนที่ ไว้ใจได้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าแต่ละคนมันเป็นยังไง ไอ้เรื่องบทบาทของของชูวิทย์ เราค่อยคุยกันที่หลังเอาเรื่องนี้ก่อน คนนี้สถิรพงศ์ที่ผมเคยเล่าให้ทุกคนฟัง สถิรพงศ์เนี่ย เขาอยากให้อนุทินเป็นนายก บอกแล้ว แต่ มันมีปัญหา กู้แข่ง ก็คือพรรคส้ม มันมาแรง และทำยังไงอ่ะ ก็สกัดหรือจะทำร้ายชื่อเสียงพรรคส้มเนี่ย ก็ต้องมีหลายวิธีที่เขาจะทำ ไอ้ข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยที่เขาอภิปรายหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมาจากไอ้โจ๊กนี่หว่า พูดได้ไงว่ามาจากไอ้โจ๊ก เหมือนตำรวจไตรรงค์หรือเต่าหรือผบ.กิติรัตน์เขาบอกว่าข้อมูลของผมที่ผมเปิดไปเนี่ยมามาจากไอ้โจ๊กแต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่คนอื่นเขาเกลียดพวกมึงก็มีเยอะ อย่าไปอ้างอ้างว่ามาจากไอ้โจ๊กคนเดียว แต่เอาเรื่องนี้ก่อน อนุทินเขาอยากให้ ไอ้คนที่ชื่อ พลเอก ณัฐพลนาคพาณิชย์ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาไม่รู้กี่สมัยแล้ว แต่ ปีนี้สมัยนี้เขาอยากให้มันได้โควต้าเหมือนเดิม ก็เลยเล่นเกมแบบนี้ ก็เลยบิ๊กแดงอ่ะมาจ้างไอ้ชูวิทย์ ให้มารับงานทำร้ายชื่อเสียงของพรรคส้มโดยเอาชื่อของบิ๊กโจ๊กมาแอบอ้างเอาเรื่องที่เขามาอภิปรายเรื่องของเบนสมิธว่าข้อมูลเนี้ยได้มาจากบิ๊กโจ๊กโอ้โหส้นตีนเอาอะไรมาคิด แต่ถามว่าแต่ละคนเขารู้จักกันไหมรู้จักกันครับ ดูภาพในสมัยอดีตเขาถ่ายรูปแม่แบบสนิทสนมกัน ระดับเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านจะไปนั่งกินข้าวจะบอกว่าอเมริกันแชร์ส้นตีนไปหลอกเด็กน้อยไป ทีเนี้ยพอไอ้บิ๊กแดงอยากให้เพื่อนตัวเอง ไอ้ได้โควต้า ของเก้าอี้ เอ่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็ให้ชูวิทย์ มาโจมตี โดยเอาข้อมูลของบิ๊กโจ๊กมาพูด แต่ถามว่าบิ๊กโจ๊กเคยพูดไหม ไม่ เพราะอะไร เพราะแกกำลังจะถูกดำเนินคดีเรื่องอะไรหลายอย่างครับ หนัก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 เลยนะ หนักก็คือแกถูกไล่ออกจากราชการอยู่ แกจะมารับราชการหรือมาเล่นการเมืองได้ไงไอ้โง่ จะเอาอะไรมาพูดก็พูดให้แบบเข้าหูประชาชนจะได้แบบ เออมีเหตุผล แต่อันเนี้ยไร้สาระ คือโรงแรมเขาเจ๊งตอนนี้ทุกคนต้องเข้าใจนะ โรงแรมเขาเจ๊ง พอตอนที่เขาป่วยเนี่ยเขาต้องใช้เงินเยอะไปรักษาตัว ก็เลยโรงแรมเจ๊ง ไม่มีเงิน ก็เลยต้องไปรับงานเสริมจากไอ้พวกนักการเมืองพวกตำรวจทหารสกปรกสกปรกมาทำร้ายชื่อเสียงคนอื่น แล้วบอกว่า พรรคส้มหรือโจ๊กอย่ามายุ่งกับผมเลยนะ เดี๋ยวจะไม่มีที่ยืน เดี๋ยวสังคมจะด่าเอา โอ้โห มึงเป็นใครก่อนครับ คุณชูวิทย์มึงเป็นใครก่อนครับ คือ โรงแรมของชูวิทย์เนี่ย คือเคยถูก ประจานเคยถูกจับเรื่องยาเสพติดที่เด็กเขาไปมั่วสุมยาเสพติดในโรงแรมแก และทีเนี้ย พอแกไปให้ไอ้แบนสมิธมาซื้อโรงแรมแก แต่แบนสมิธไม่ซื้อ มันก็ออกมาโจมตีแบนสมิธ โรงแรมของไอชูวิทย์เนี่ยชื่อเดวิส ไม่มีใครไปพักในโรงแรมนี้เลย แม้แต่หมาสักตัวหนึ่งยังไม่กล้าไปพักในโรงแรมนี้เลย มึงเอาอะไรมาพูดชูวิทย์ ไอหามึงรับเงินมา ใครก็เห็นว่ามึงรับเงินเขามา ทำไมไม่พูด ไอชูวิทย์เนี่ยมันไม่มีตังค์ พอมันไม่มีตังค์มันร้อนเงิน มันก็ออกมาซัดอยู่นั้นน่ะ แต่ ทุกคนต้องคิด ต้องคิด ต้องแยกแยะให้ดีๆนะ บิ๊กโจ๊กอ่ะมีคดีหางว่าวอ่ะ มีคดีความอะไรไม่มากมายอ่ะ ไหนจะถูกไล่ออกจากราชการ ไหนจะคดี เอ่อหนึ่งห้าเจ็ด ไหนจะคดีนี่คดีนู่น ไหนจะคดีท้องคดีพบชโอ้โห กว่าแกจะเคลียร์เรื่องคดีตัวเองได้อ่ะนู่น อย่า อย่าไปใส่ร้ายคนที่ไม่ออกมาตอบโต้ไม่ออกมาพูด เพราะเขารำคาญ เขารำคาญปากพวกมึง ฝากด้วยนะครับทุกคน ดันให้เต็มที่ครับ ตอบโต้ชูวิทย์แค่นี้ละกัน แต่ถ้าวันหลังเนี่ย วันหลังนะ ชูวิทย์ยังไม่หยุดนะ กูจะแหกให้หมดนะ ไม่สนนะว่า อายุเท่าไหร่ แหกให้หมดนะ อย่าไปปั่น ปั่นหัวประชาชนนะไม่เอา